สวัสดีครับ รีวิวไวไว by McYer TOY วันนี้มารีวิวตามที่ถามหาเข้ามานะครับ ตัวนี้เป็น power bank จากการ์ตูนนะครับ Big Six อะไรสักอย่างนี่แหละ แล้วก็ซื้อมาตั้งนานแล้ว เลยไม่มีคลิปแกะกล่องนะครับ ตัวนี้ส่วนหัวส่วนตัวหมุนได้นะ แต่ตรงแขนขานี่ขยับไม่ได้เลยนะครับ มันเป็นชิ้นเดียวกัน ส่วนในสายที่ผมเอามาตกแต่งเพิ่มนะ ไม่ใช่ ไม่ได้มาด้วยกันนะครับ เอาจริงๆมันเป็นสายคล้องคอนะที่มันถอดได้ ช่องชาร์จมี สอง ช่องครับ สองจุดหนึ่ง กับ หนึ่ง เอ นะครับ แล้วก็มี indicator บอกจำปริมาณแบต สี่ จุดนะ ส่วนการชาร์จไฟเข้าเป็นแบบ micro ยู เอส บี นะครับ อันนี้ผมใส่ตัวแม่เหล็กชาร์จเข้าไป หัวชาร์จแม่เหล็ก อ่า นี่มีร้าวหน่อยหนึ่งแหละเนาะ แต่ว่าไม่ได้ <laughs> มัน มัน มันตกอ่ะ มันตกหลายที่เหมือนกันอันนี้ เพราะว่ามันล้มได้ไง มันล้มง่าย ก็เลยแบบ เออ บางทีมันล้มมันอะไรอย่างนี้แล้วก็ตกอะไรเงี้ย มันก็จะร้าวนะครับ แต่โดยรวมก็คือถือว่ายังใช้งานได้ดีนะฮะ ใช้ชาร์จไฟได้เต็ม แต่ว่าก็ได้ประมาณรอบนึงแหละ อุปกรณ์สมัยใหม่มันก็ เพราะว่าไอ้นี่มันแค่พันหมื่นสองเองนะครับ มันก็จะชาร์จ อาจจะเต็มได้รอบนึง ครึ่ง ครึ่งรอบอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็โดยรวมถือว่าสวยนะ พกพาไปไหนมีคนมองแน่นอนอ่ะ ก็ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่องรีวิวไวไว by McYer TOY ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ